สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญนำเสนอเมนูพะโล้ขนุนอ่อน เห็ดหอม แล้วก็เต้าหู้นั่นเองละค่ะ ไปดูส่วนประกอบว่ามีอะไรบ้าง ก็มีขนุนอ่อนนะคะ เราก็หั่นชิ้นใหญ่นิดนึงจะได้ไม่เปื่อยง่าย มีเห็ดหอม มีเต้าหู้ทอดนะคะ ส่วนเครื่องปรุงที่ทำเป็นเครื่องพะโล้ก็จะมีรากผักชี กระเทียมพริกไทยผงพะโล้ น้ำมันไว้สำหรับผัดเครื่องเป็นน้ำมันมะพร้าว มีเกลือ มีซีอิ๊วขาว มีน้ำตาล มีซีอิ๊วดำนะคะ วิธีทำเราไปทำกันเลยค่ะ พอเราโขลกรากผักชีพริกไทยกระเทียมแล้ว เราก็เอาลงไปผัดใส่น้ำมันนะคะ ผัดให้หอมเลยนะคะ จากนั้นเราก็เอาเห็ดหอมกับขนุนลงไปผัดด้วยกันนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนรู้สึกว่ามันหอมได้ที่แล้ว แล้วก็สุกพอประมาณ แล้วก็ยกลง เสร็จแล้วเราก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ พอตั้งน้ำเดือดปุ๊บเนี่ย กะเอานะคะ ปริมาณกะเอาพอประมาณ จากนั้นเราก็ใส่ส่วนผสมที่เราผัดนะคะ ใส่ลงไปในน้ำเดือด แล้วก็เอาเต้าหู้ที่เราทอดพักไว้นะคะ ลงไป แล้วก็พอเดือดจนเดือดแล้ว เริ่มสุกแล้ว เราก็จะปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาลมะพร้าว ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำพี่น้องก็ปรุงรสเอาเองจะเติมอะไรก็ดูแล้วกันว่าเรายังเติมอะไรอยู่ ก็เติมได้ตามสะดวกนะคะ พอสุกปุ๊บรสได้ตามที่เรากินได้แล้วเราก็โรยผักชี แล้วก็ยกลงตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ไปทำทานนะคะ อาหารสุขภาพง่ายๆ ไม่ต้องเบียดเบียนชีวิตสัตว์ค่ะ บ๊ายบาย